สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างเล็กจะนำพาท่านผู้ชมมาดูการ ถอด พญานาคเอาไปซ่อมครับ มันดูดน้ำไม่ขึ้นครับ
กันไกลก็ไปด้วยได้ไม่น่าจะได้
เป็นสาเหตุอันใด เราจะต้องนี่ครับต้องถอดดู มีใบพัดและเป็นเฟืองและเป็นบูทครับมันมีหลายอย่าง เราจะต้องถอดดูครับถอดดึงขึ้นมาถอดดูเอาไปที่ร้านเราครับ มาดูกันว่า เราจะปฏิบัติกับ เจ้าพญานาคนี้อย่างไรกัน ดำเนินงานโดยช่างเชากำลังถอดอยู่ครับ นี่ครับพญานาคตัวนี้ขนาด เอ่อน่าจะเป็นใบพัดแปดนิ้วครับ นี่ครับแปดหรือเก้านิ้วประมาณนี้ครับอยู่ในน้ำมองไม่ค่อยชัด เท่าไหร่ ไปเรายกขึ้นมาแล้วเอากลับบ้านกันครับ ตอนนี้เราก็ถอดมอเตอร์ออกแล้วครับ เราจะยกตัวพญานาคขึ้น
หวานกรุบแล้ว
ยกได้ไหวป่ะ
ไหน
ดึงได้หาดึงสายพานนี้
ล็อกไม่ออกเออ
ไม่ได้ล็อกไม่ล็อกไม่ไม่เฉย
พอได้อยู่
หนักไหม
หนักก็หนักอยู่อะ หนักกว่าตัวนั้นเยอะอะ
มันก็แง่แหละ
ต้องถอยต้องดึงขึ้นไปเลยอ่ะขึ้นมาไว้บนไม้อ่ะ
จะเอาจะเอาไงบอกเอาเลยปะเนี่ย
เออ เอาเลย
ขึ้นบนไม้เลย
เห็นไหมเห็นไหม วางปูนก็ได้เสียไปเสียไปหาปูนอ่ะ
ไปหาไม้ไปหาไม้
เสียไปหาปูนกับไม้ก็ได้เออตีนมึงอ่ะนั่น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 
เอาเอาวาง
เออ
ถามว่าหนักไหมหนักกว่าตัวนั้นเยอะ
มันก็ใหญ่กว่ากันเนาะ
ไม่หนัก
ไปเราทีนี้จะยกขึ้นรถครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ยกออกมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เราจะเอาขึ้นรถกันครับ ดูใบพัดกัน นี่คือใบพัดสแตนเลสครับ นี่ครับท่านผู้ชม ยกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเตรียมเดินทางครับ พาพญานาคไปหาหมอครับไปรักษาครับพญานาคไม่ดูดน้ำ เราจะไปถอดดูว่า ข้างในมันเป็นยังไงครับ
แป๊บนึงครับ
คุมไว้อะคุมไว้สามใบเลย
วันนี้เขาจองคิวแล้วเนี่ยตอนบ่ายใช่ป่ะ
ใช่
โจ้อะ
เหรอผมบอกเหรอ
ไปถามเขาดูสิเดี๋ยวจะหาว่าน้าฟ้องเลยมันบอกว่าบ่ายมีจองตัววะ
ไอ้ริมมันหายไปไหนมา แสดงว่ามันได้มันไม่ได้ใช้ริมไหมเนี่ยมันใช้น็อตขันอย่างเดียว ริมมันหายอ่ะ
ริมมันหล่นหาย
ก็สีรวมด้วยบ่เนี่ยถ้าไปกึ่งไม่บ่บูดไม่บ่
รวมอยู่นั่นปะ
หลวม หลวมเลยล่ะ
จะหาวิธีเอา เจ้านี่ต้องเชื่อมไหม
นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้รื้อ ไส้มันออกมาแล้วครับนี่คือเพลา ตัวที่ใส่ใบพัดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดูดน้ำขึ้น นี่คือใบพัดของมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือ ปลอกที่ใส่ลูกปืนครับ นี่ครับลูกปืนแตกหมดเลยครับท่านผู้ชม ลูกปืนแตก แล้วก็เพลาเป็นรูเพลาเป็นรอยทำให้มันสั่นเวลาทำงานมันดังแรง น้ำไม่ขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่ง เอ่อโมเล่มันรูดด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับโมเล่มัน มันรูดเวลาปั๊มมอเตอร์ทำงานมันก็ไหลหมุนแต่โมเล่แต่เพลาตัวนี้ไม่หมุนนะครับ นี่ครับ ผมจะพาไปดูซากตัวแม่มันนะครับ นี่ครับ ที่เราถอดออก ลูกปืนตรงนี้นะครับมันมันเสีย สำหรับ ท่านที่เข้ามาแล้วที่รู้เรื่องช่างเรื่องพญานาคหน่อยนึงก็จะรู้ว่าลูกปืนของพญานาคคืออะไรครับจะเป็นตะปุลูกปืนตลับเป็นพวงนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะเชื่อมตัวนี้ด้วยครับนี่ครับท่านผู้ชมมันแตก คอมันแตก ลงมาข้างล่างนี่ก็คือนี่คือหัวกะโหลกมันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็รื้อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สั่งอะไร บางชิ้นที่เราสั่งไม่ได้เราก็จะ ไปที่โรงกลึงครับให้โรงกลึงเขากลึงขึ้นมาให้ มาดูตอนประกอบกันได้นะครับ
เอาห้อยไว้เหมือนเดิมเลย
อืม <coughs> ไม่ทาเดิม
เอายางรองตรงคานมันได้ไหม
นี่ครับตัวนี้ก็เอามาลงแล้ว รอใส่มอเตอร์
ทำตัวนี้ไม่ได้เอาลงหักเพื่อนนั่นวะ
คุยกับเพื่อนแม่งแรงอย่าง
แล้วเขาคุยกันสองคนเขาแหลงไหม
หมดยัง
เอาเสร็จแล้วครับ
เอา หามอเตอร์มา ทางนี้มันมีที่ยืนบอกว่า
ต้องยืนข้างในคน
มอเตอร์อย่างใหญ่เลยอย่างหนักเลย
อันนี้
อ่ะพอเราถามตัวนี้เข้ามา โอ้บอยเอาค้อนมาด้วยค้อนมาให้ป้าด้วยโอ้โหทำไมมันเข้าไปลึกอย่างเงี้ย เออ เอาค้อนกับไอ้นั่นมา
หน้าดำกับผมอยู่
สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการติดตั้งพญานาคและซ่อมพญานาค ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ช่างเล็กขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ